โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกมเอ่อ Unturned นะครับผมทุกคนวันนี้นะเราก็ไม่ได้มาเล่นเกม Roblox กันนะครับผมทุกคน ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม unturned กันนะครับผม มันเล่นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราหาสำรวจก่อนแล้วกันมันมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟออนไลน์ด้วยนะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนคนอื่นเอ่อจัดการหรือเปล่านะผมเสียวจะโดนหลายหลังอยู่ อุ้ยทุกคนข้างหน้ามีเมืองเดี๋ยวเราเข้าเมืองดีกว่าทุกคน เผื่อจะมีของนะ โอเคทุกคนผมเข้ามาในเมืองแล้วผมเจอซอมบี้ว่ะคุณดู ผมไม่มีอาวุธเลยว่ะ เดี๋ยวหาอาวุธก่อน ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมทุกคนใครเล่นเป็นก็มาบอกกันได้นะอันนี้กด F เพื่อเอา ไม่ใช่นี่ กด F เพื่อเขียนป้ายแต่ซอมบี้อ่ะ จะล่อผมแล้วตอนเนี้ย เอ่อกด F โอเคผมได้ไฟฉายมา อุ้ยตอนนี้ผมโคตรหลอนเลยทุกคน ผมหลอนซอมบี้จัด เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย กด F ไปก่อนน่าจะเป็นอาหารนะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเคเก็บไป มันไม่มีอาวุธเลยเหรอวะ กด F อันนี้คืออะไรนี่ ไม่รู้นะทุกคนเราเก็บมาก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันใช้ทำอะไรนะครับผม อุ้ยซอมบี้เยอะจังวะ โอ้โหผมต้องไปแล้วแหละทุกคนดูดิ มันมาเป็นตี้เลยวะ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหอาหารเจอแต่อาหารมาคนดูเราไม่เจออาวุธเลยเว้ย โอ้โหซอมบี้เต็มบ้านเลย อันนี้อะไรเอ่ยเก็บก่อนเก็บก่อน นี่ไงอาหาร โอ้มันมาเต็มเลยวะ อุ้ยนี่มันยายาอะไรก็ไม่รู้ว่ะทุกคนอุ้ยซอมบี้มาเร็ว ใจเย็นเว้ยใจเย็น โอ้มาเป็นตี้เลยวะคนดูดูดิ มันคานตอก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 มาเลย อ๋อถ้าเราออกจากเขตเมืองมามันก็ไม่ตามมานะ เฮ้ยมันผมเห็นบ้านคนว่ะคนดู เดี๋ยวปิดไฟฉายก่อน เราสามารถปล้นบ้านมันได้ป่าวะกองไฟอะมีอะไรปะเนี่ย อ๋อมันกดไอจุดกับไม่จุดได้นะ เราเข้าได้ป่าวะมันล็อกว่ะคนดู ล็อกหมดเลยวะ เราทุบได้ปะ ไม่น่าได้หรอกผมว่า โอเคทุกคนเมื่อกี้นะเราเข้าไปในเมืองมานะครับผมเรามีอะไรบ้างก็ไม่รู้อะอันนี้มันคืออะไรอะ เอ่อ น่าจะเป็นเหมือนอาหารหรือเปล่า อ่าใช่มันเป็นอาหารนะทุกคน ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผม เดี๋ยวเราว่าจะเข้าไปในเมืองอีกรอบนึงนะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับผม ซอมบี้มันจะโหดเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย ผมก็ไม่รู้อะแต่ผมเห็นมันนอนอยู่นั่นน่ะตัวหนึ่งอะโคตรจะเนียนอะมันชอบแอบนอนอะเฮ้ยเสียงอยู่ไหนวะเฮ้ย ชิบหายแล้วผมเผลอกดนอน โอ้สองคนเลยวะคุณดูเฮ้ยทุกคนผมว่าเราไปตรงสะพานดีเปล่าวะ โอ้แต่ซอมบี้ก็เยอะอยู่ว่ะ ผมอยากได้อาวุธอะไรก็ได้ตอนเนี้ย ใจเย็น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 จ้าใจเย็นจ้า มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยอุ้ยนี่ไงมีอะไรไม้กอล์ฟเหรอ สวย ตีได้ป่าวะอุ้ยมันตีผมได้มันตีผมได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้อาวุธมาแล้วทุกคน โอ้โหมันเต็มเลยว่ะผมไม่สู้ผมไม่สู้ผมหนีก่อน สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวมีอะไรบ้างเก็บก่อนเก็บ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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไปเร็วไปเร็วโอ้โห เป็นตีเลย โอเคทุกคนตอนนี้มันเลิกตามเราละ เออเดี๋ยวเราดูก่อนมีอะไรบ้างวะ ตอนนี้ เรามีเข็มฉีดยามีอะไรบ้างก็ไม่รู้อะแต่เอ้า ทำไมตัวละครผมโล่งโจ้งอย่างนี้วะคนดู <laughs> เดี๋ยวเราน่าจะต้องหาเสื้อผ้าใส่ให้ตัวละครเราหน่อยแล้วแหละผมว่าเออแต่ผมเห็นเขาเล่นกันอะเสื้อผ้า มันมี drop จากซอมบี้นะทุกคน ผมว่าจะลองฆ่าซอมบี้ดูอะเผื่อจะได้เสื้อผ้ามาใส่นะ นี่ไงไอ้ตัวนี้ไง มันอยู่คนเดียวเนี่ยมาขอลองหน่อยฟึบ ฟึบมาดิมาดิ มาดิมาดิเอ้ยมันกัดผมมันกัดผมมันกัดผมทุกคนผมจะกลายร่างปะเนี่ยอู้มันตายช้ายังวะ โอเคมันตายแล้วมีอะไร drop ปะเนี่ย ไม่มีอะไร drop เลยเหรอ ใช่ไหมอ๋อนี่ไงอะไรวะ มันคืออะไรวะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราเปิดดูในกระเป๋าก่อน ฟึบเอ่อรอไหนวะอันนี้ไงใช่ปะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ใครรู้ก็ฝากบอกผมด้วยนะ ทุกคนผมได้ขวานเอ้ยไม่ใช่ขวานดิได้ค้อนมาแต่ซอมบี้เต็มเลยเว้ย สวยสวยสวยเราได้ค้อนมานะผมไม่รู้ว่าไหนมันแรงกว่ากันเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันทุกคน อันนี้สีสเปรย์เหรอใช่ปะ อ๋อผมเก็บไม่ได้กระเป๋าน่าจะเต็มตอนนี้ โอ้โหซอมบี้เต็มเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขากัน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอเคมันถอยกลับไปละไหนเรามาดูดิเออ เออโหเราเก็บมาสองกันเลยเหรอ มันดูยังไงวะ ไอ้ไม้กอล์ฟดีกว่านะทุกคน อันนี้อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคนผมทิ้งได้บอกว่า drop นี่ไง drop drop ไปก่อน ไม่ได้ใช้นะทุกคน ผมเจอเมืองข้างหน้าอีกแล้วว่ะเดี๋ยวเราลองไปเมืองข้างหน้ากันดีกว่าทุกคน เออมันใช่เมืองปะเนี่ยทำไมมันมีบ้านหลังเดียววะ ใช่ไหม มันเมืองหรือมันบ้านคนวะคนดู ทำไมมีบ้านอยู่หลังเดียวอะ อุ้ยเราเข้าได้ด้วยคุณดู น่าจะเป็นที่ให้ฟาร์มของนะ แต่ผมไม่เห็นอะไรเลย มันใช่เหรอวะคุณดูหรือว่าคนมาสร้างไว้แล้วมันไม่ได้สร้างประตูวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันไม่มีของไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราออกจากบ้านหลังนี้กัน มันไม่มีของเลยคุณดู เออมีของไหมมีของไหม อุ้ยทุกคนผมเจอรถว่ะ เดี๋ยวเราไปดูดิเราสามารถขับได้ปะ นี่ไงรถอะไรวะเนี่ย เออมันล็อกว่ะคนดู มันล็อกอะเราจะปลดล็อกมันยังไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออแต่เราเล่นเซิร์ฟออนไลน์ทำไมเราไม่เจอคนเลยวะคนดู ผมเห็นแต่บ้านคนนะผมยังไม่เจอคนเลย เฮ้ยเหมือนเราจะเจอเมืองข้างหน้าว่ะ ใครมันตั้งกองไฟอะไรเต็มเลยวะคนดู ดูดิ หรือว่าไอ้เกมนี้ไม่มีทอร์ชวะมันต้องตั้งกองไฟวะเหรอ ใช่ปะ มันไม่มีคบเพลิงหรอไอ้เกมเนี่ย อุ้ยบ้านใครวะเนี่ยเข้าได้ด้วย โอ้แต่ไม่มีของเลยวะ ถ้ามีของว่าจะโดสักหน่อย วิ เครื่องตัดเอ่อเครื่องตัดไม้ เออ เราเก็บได้เว้ยแต่ว่าตอนเนี้ยของเต็ม เดี๋ยวผมขอกินไอ้นี่ก่อนแล้วกัน กินพวกไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะขนมอะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมเอาเอ่อไอ้นี่มาได้แล้ว โอเคผมเอาพวกของพวกอะไรต่างๆมาได้แล้วพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้เครื่องตัดหญ้าทุกคน มันน่าจะเป็นบ้านคนแน่เลยทุกคนแถวเนี้ยผมว่า เดี๋ยวเราไปหาสร้างบ้านดีป่ะทุกคน มันสร้างยังไงผมก็ยังไม่รู้เลย เฮ้ยทุกคน ผมเจอรถใครวะเนี่ย เราสามารถเอาได้บอกว่ามันล็อกปะ โอ้มันล็อกอีกแล้วเว้ย ผมอยากรู้ว่าพวกรถที่มันล็อกเงี้ยมัน จะขโมยได้เปล่าวะคนดู ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคน ผมเห็นหลายคันแล้วเนี่ยมันล็อกไว้อะ มันน่าจะเป็นรถมีเจ้าของนะทุกคนผมว่า เฮ้ยเหมือนเราเจอค่ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะคนดูแต่ตอนนี้กระเป๋าเรามันเต็มอะ เราจะเก็บของไงวะเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันเผื่อมีปืนมีอะไรนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวมีซอมบี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้ อยู่ไหนวะอุ้ยนี่ไงอุ้ยผมติดผมติด ชิบหายแล้วผมไปก่อนไปก่อนหลายตัวว่ะผมไม่อยากสู้ด้วยทุกคนตอนเนี้ย ผมกลัวผมตายนะ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาสำรวจนะ เดี๋ยวเราหาสร้างบ้านก่อนทุกคนจะได้เอาของไว้ได้ โอเคทุกคนผมว่าสร้างตรงนี้แหละทุกคนผมว่าทำเป็นบ้านชั่วคราวก่อน เดี๋ยวมันสร้างยังไงวะทุกคนเนี่ยตรงนี้มันสามารถคราฟของได้นะ เออเดี๋ยวเราดูก่อน อันนี้ผมต้องอ๋อต้องมีพวกนี้ด้วยเหรอ ถึงจะสามารถทำของคราฟได้ใช่ปะ ใช่ไหมทุกคนเออน่าจะใช่นะเนี่ย แล้วผมโอ้โหชิบหายแล้วทำไงดีอ่ะกระเป๋าเต็มด้วย มันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เรายังสร้างบ้านไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอลองบวกกับไอ้ค่ายทหารนี่สักตั้งแล้วกัน ไม่ใช่ค่ายทหารหรอกมันคือค่ายอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ผมหวังว่ามันจะมีปืนนะผมอยากได้ปืนจัดเลยตอนนี้ มามามาทีละตัวเลยมา อันนี้ มานี่มาเอาเรียบร้อยทีเดียวตายเลยเฮ้ยเราได้ชุดใหม่ใส่ดิใส่ดิรออะไรอะ นี่ไงซอมบี้มัน drop ชุดให้เรา ไหนตัวไหนอีกมามาทีละตัวเร็ว เร็ว เอ้ย มาดิ ขอเล็งหัวฟึบนี่ไงนี่ไง เล็งหัว damage มันจะแรงขึ้นบอกว่าคนดูผมก็ไม่แน่ใจนะ มัน drop อะไรเนี่ยไม่ drop เลยเหรอ อุ้ย มาดิ อุ้ยตีไม่โดน ตีไม่โดนหรอ มาดิ เรียบร้อยแตก อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย มันยังไม่ตาย เฮ้ย มันไม่ตายได้ไง มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายเรียบร้อย อันนี้คืออะไรวะคนดู อุ้ย มันคือลูกธนูเหรอ ใช่ปะ น่าจะใช่นะ อุ้ยเดี๋ยว เราเอ่อได้เสื้อมาแล้วเราได้ช่องกระเป๋าเก็บของเพิ่มมาด้วยทุกคน ถือว่าดีเลยนะ เดี๋ยวเราดูก่อนในนี้ โอ้มัน คนละแบบกันเหรอวะ หรืออันเดียวกันวะคนดู เอออันเดียวกันนี่ว่ะ drop เลย ไม่เอาเว้ยท่านเดียวกันอะ เอ่ออันนี้ลูกกระสุนเก็บไว้ เก็บไว้ โอเคทุกคน เผื่อได้ใช้นะ ลูกกระสุนธนูน่ะ อันนี้มีดเหรอ เก็บไว้แล้วกันนะ ซอมบี้หมดแล้วเหรอนี่ อุ้ย อันนี้เสื้ออะไรเนี่ย เก็บได้ปะเก็บไม่ได้ เดี๋ยว จัดการซอมบี้กัน อุ้ย ตีไม่โดนเลย ตีไม่โดน อ่า เรียบร้อย อันไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ย เฮ้ย ผมได้กางเกงมา แต่ผมอยากเปลี่ยนเสื้อเป็นตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะดีกว่าปะ ใช่ไหม อันนึงนะ ผมก็เล่นยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะทุกคน เอ่อ ถ้าผมใส่อันนี้อะ ผมอยากรู้ เดี๋ยวผมจะใส่ไงวะ อ่ะ ใส่ละ อันนี้ไม่ดี อันนี้ดีกว่า อีคลิปไป โอเค แล้วก็ drop อันนี้ทิ้ง ฟึบ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอหน้าหน้าไม้ เก็บก่อน โอเค เก็บลูกกระสุนมา ผมว่าแล้วไงมันต้องมีอะไรที่ยิงด้วยลูกดอกไง เพราะว่าแถวนี้ลูกดอกมันเกลื่อนเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ เหมือนกับดักเลย ใช่ปะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย อ๋อ มันน่าจะเป็นกล้องอินฟราเรดหรือเปล่าทุกคน ผมใส่แล้วเหมือนมันมีไฟอยู่ข้างหน้าตลอดเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย ที่พันแผลเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้เก็บไว้ก่อน คืออะไรบ้างก็ไม่รู้ อุ้ย พลั่ว แล้วเก็บได้เปล่าเนี่ย พลั่ว พลั่ว กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวเราลองคราฟไอ้ผ้าพันแผลดูนะทุกคน ตอนนี้เลือดผมไม่เต็มนะครับผม ไหนลองใช้ดูดิผ้าพันแผล เออ มันใช้ยังไงวะ เอ้า มันใช้ยังไงอ่ะ ผมเห็นเขาใช้ผ้าพันแผลเพื่อพันไม่ใช่หรอ ใช่ปะ อันนี้ เออยี่สิบ ยังไงวะ เดี๋ยวดูก่อน อันไหนดีกว่ากัน อืม มันก็ดีเท่ากันนะทุกคน แต่ผมอยากใช้พลั่วมากกว่า มาขอพลั่วแล้วกันนะ อันไหนวะทุกคนที่ว่ามันเป็นผ้าพันแผลสามารถเอามาพันได้แค่นี้เปล่าวะ ใช่ปะ เหมือนผมเคยเก็บอยู่นะเนี่ย ใช่ไหม เออ ไม่ใช่นี่มันก็เป็นของเอาไว้คราฟนี่ ใครรู้ว่าเอ่อผ้าพันแผลไหนที่ว่ามันเอาไว้ไอ้ รักษา ให้เลือดมันเพิ่มอ่ะบอกผมด้วยนะทุกคน เจออีกแล้วนี่ อ่ะกินน้ำได้ปะเนี่ย ผมจะกินยังไงวะคนดู ผมอยากกินน้ำอ่ะ ผมจะกินยังไงวะ ช่างมัน อันนี้คืออะไรวะคนดู ผมไม่รู้นะเก็บมาก่อนโอ้อันนี้ไฟฉาย ไฟฉายมีแล้ว ในนี้เราดูยังเอ่ยอุ้ย มีหน้าไม้อีกอันนึงแต่ผมมีแล้วดิ มันอ๋อมัน drop เรื่อยๆเลยนี่หว่าคนดู ผมเพิ่งเดินเดินมาดูเนี่ย เนี่ยหน้าไม้อีกแล้วเนี่ยหน้าไม้เกลื่อนเต็มเลย อันนี้มีอะไร อันนี้ข้าวโพดเอาไว้กินได้อันนี้คืออะไรไม่รู้เก็บมาก่อน อุ้ยอันนี้ลูกกระสุนเหรอ ลูกกระสุนแสดงว่าต้องมีปืนดิทั้งนั้นอะ โอ้ผมวนอยู่เมืองนี้ผมรวยเลยนะคนดู ของมัน drop เรื่อยๆเลยอะ อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เดี๋ยวเราเอาหน้าไม้มาติดตั้งไว้ก่อนนะครับผม เออผมจะสลับกันยังไงวะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นโอเค ได้ละเฮ้ยทำไมหน้าไม้ผมมีลูกกระสุนแค่ลูกเดียวอะมันใส่ลูกลูกกระสุนยังไงวะเนี่ย ผมบรรจุยังไงอะลูกกระสุนเอ้ามันก็บรรจุไม่ได้มันน่าจะ reload ให้อะไรแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน เดี๋ยวเราหาคนไปยิงกันไปยิงคนกันดีกว่า อันนี้หรือเปล่าทุกคนที่ว่ามันเป็นผ้าที่เอาเอาไว้เอพันแผล มันใช่ผ้าสีขาวนี้ปะ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวลองลองใช้ดู เออ คือยังไงวะคนดู ผมก็ไม่แน่ใจไม่น่าใช่หรอกทุกคนใครรู้ฝากคอมเมนต์ได้นะทุกคน ผมไม่รู้จริงเนี่ยตอนนี้ผมอยากทำให้เลือดผมเต็มร้อยมากเลย เลือดผมเหลือแค่สามสิบเก้าเอง เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมมีไอ้นี่อยู่พยาบาล มันน่าจะใช้เพิ่มเลือดได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจฮะ อันนี้มันมีดนี่หว่า ไม่น่าจะใช้เพิ่มเลือดอะ <laughs> น่าจะใช้ฆ่าคนนะผมดูทรงแล้ว มันเป็นมีดอะทุกคน แล้วอันไหนวะเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ในเมืองอะไรก็ไม่รู้อะ ฟึบ เรียบร้อยไม่ตายหรอ ทีเดียวไม่ตายเลยวะ ไม่รู้กระสุนผมหมดชิบหายละเก็บลูกกระสุนกัน เฮ้ยกดผิดโอเค อ๋อแล้วมัน reload ยังไงวะกดตัว ที เหรอกดตัว ที กดตัว วี กดตัวไหนอะ ลูกกระสุนผมก็มีอยู่นะเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมถอยตั้งหลักก่อน อะไรวะเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเกมแล้ว หาเพื่อนเล่นอยู่นะครับทุกคนใครอยากเล่นกับผมก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน เดี๋ยวดูกัน มันใส่ลูกกระสุนยังไงวะเนี่ยผมก็มีลูกกระสุนอยู่นะเว้ยทุกคนไม่ใช่ไม่มีนะเว้ย มันใส่ยังไงอะ ใส่ยังไงวะ โอเคทุกคน ถึงผมใส่ลูกกระสุนไม่ได้ แต่ทุกคนเห็นในมือผมไหมครับ ผมมีเลื่อยครับทุกคน มา มันอาจจะสู้ได้เรื่อย <laughs> ริมพัน มันอาจจะสู้ได้เรื่อยได้อยู่นะครับผมทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า มาไอ้นี่ก่อนเลยมา มา มาเลยมา มาเลยมา โอ้โห อย่างรัวครับทุกคน เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เผื่อมีปืนนะแถวนี้ มีอะไรบ้างจ๊ะ โอ้เจอหน้าไม้อีกแล้ววะคนดู ผมอยากจะเปลี่ยนอันนะ ไม่เปลี่ยนหรอก ผมว่าเปลี่ยนอันมามันก็เปลี่ยน อุ้ย ปืน ทุกคนแป๊บนึงนะ ทิ้งเลยเนี่ย drop drop ไป drop drop เก็บปืน เก็บปืน กด F โอเค ไหน ปืนมีห้านัดเองเหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย เก็บไปก่อนได้ป่ะ เก็บได้ สวย มาดิ อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนไหม นี่ไง แตก อุ้ย ผมจะตายว่ะคนดูแป๊บนึงนะ ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มเลือดยังไงอะคนดู นี่ไง เป้านิ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย เอาไม่ตาย เรียบร้อย ไอ้นี่คานมา มาดิ เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ย ไอตัวล่องหนเหรอ อุ้ย ลูกกระสุนหมด รีลูกกระสุนก่อน ตัวอะไรวะ ตัว ตัวที เอ้าทำไมไม่รีผมอะ ทำไมไม่รีวะ อ๋อ เดี๋ยวไปนึง ผีเลิกตามยัง เอ่อ นี่ไงรีลูกกระสุน อ๋อ เราต้องกดตัวทีค้างไว้เพื่อรีลูกกระสุนนี่เอง ผมเริ่มเป็นแล้วตอนนี้ เอ้า อย่าบอกนะลูกกระสุนแล้วไม่มี ทุกคน <laughs> สงสัยต้องใช้เลื่อย เลื่อยอยู่ไหน เลื่อย มา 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 มาเลย มา มา มาดิ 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 โอ้โห เกือบตายคนดู อันนี้อะไรเนี่ย เออ มันมีแต่อาหารน่ะ มันไม่มีที่รักษาเลยเหรอ ผมอยากรู้ว่าที่รักษามันคืออะไรวะ หุยธนู เดี๋ยวผมขอลองเล่นธนูได้ป่าวะ drop อันนี้แล้วเอาธนูมาใส่แทนได้ป่ะเนี่ย drop เอ่อ pick up เดี๋ยวผม drop อันนี้กันดิ drop อ่า pick up มันใส่ไม่ได้ว่ะ ผมต้องใส่แทนปืนอย่างเดียวว่ะ ที่จะใส่ธนูอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นปืนให้กระสุนหมดก่อนแล้วกัน ค่อยมาเอาธนูนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราเราได้ธนูมาแล้วนะ เอ่อ ลองกดที นี่ไง reload กระสุน เออ ผม ผมเออนิดหน่อยทุกคน ตอนนั้นผมก็เลย reload กระสุนไม่เป็นนะ ผมนึกว่ากดตัวทีแล้วมันจะ reload ให้เลยไง นี่ไง โดนดิ เม็ดเดียวแตก โอเค เก็บลูกกระสุนได้ อย่าลืมนะครับผม ยิงแล้วก็เก็บ อุ้ยชิบหายแล้วลืมรีลูกกระสุน <laughs> ลืมรีลูกกระสุน อุ้ยใจเย็นดิซอมบี้ โอ้โหเกือบไปเกือบไป เดี๋ยวมันมาเหรออ๋อดีนะไม่มา ถ้ามาผมกะจะเอาไอ้นี่ไอ้เลื่อยหัวขาดเลย เราใส่ไหนดีใส่นี้ปะ อ่ะ มา มาดิมาใหม่มาใหม่เว้ย นี่ไง เอาไม่ตายไม่ตาย มันตายยากใจเย็นใช่ปะ เออใส่นี้โอเค มาโบ๊ะเรียบร้อยเก็บลูกกระสุนฮะ เดี๋ยวรีลูกกระสุนไว้ด้วย มันรีลูกกระสุนยากจัดเลยว่ะคนดูเกมเนี้ย ถ้ามันรีลูกกระสุนง่ายๆมันก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะนะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย scope เหรอ ใช่ปะ น่าจะ scope นะทุกคน เดี๋ยวผมขอจัดไอ้นี่กัน โอเคผมเอา scope มาได้แล้วทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่กับปืนไหนดีเดี๋ยวเอาไปใส่กับปืนนั้นเราไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่าคนดู เดี๋ยวเอาไปลองดูนะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ นี่กางเกง นี่หน้าไม้เสื้อ กางเกงและโอ้มีแต่ของกากากวะ ของคนโหดมันหาที่ไหนได้วะ อันนี้ไม้อุ้ย นี่มันปืน นี่มันปืนนี่วะ เดี๋ยวนะ drop ธนูเลยอย่างเงี้ย drop อ้าวไม่ใช่กดผิด โอเค เราได้ปืนมาแล้วทุกคนตอนนี้ มีลูกกระสุนอยู่สิบนัดนะ เออเรามีลูกกระสุนสำรองวะไม่มีเลย เฮ้ยแต่เราใส่กล้องได้ด้วยปะเนี่ยเราใส่ไปยังวะ ผมอยากลองใส่อ่ะเออมันน่าจะใส่ไม่ได้นะครับปืนนะ ไม่เป็นไร โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปอ่าหาเมืองอื่นกันดีกว่า แต่เราเล่นไอ้โหมดออนไลน์นี่เรายังไม่เจอคนสักคนเลยทุกคนวันนี้ เจอเมืองข้างหน้าเลยอีกแล้วทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะมีคนเปล่าอ่ะแต่ว่าข้างบนนั้นนะมีบ้านคน เดี๋ยวเราลองเข้าเมืองไปดูทุกคน ฮะเดี๋ยว เมืองนี้คุ้นๆนะเหมือนเราเคยมาตอนแรกใช่ปะ เมืองเนี้ย น่าจะใช่นะทุกคน เหมือนเราจะเคยมาแล้วตอนแรกอะ ตั้งแต่เริ่มเลยอะเริ่มคลิปเลยอะอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเก็บมาก่อน หุย อะไรวะเนี่ยบอสเหรอวะ รูปปั้นเหรออ๋อ นึกว่าเป็นไอ้นี่เป็นซอมบี้จริงๆเฮ้ยทำไม มันไอ้นี่วะเนี่ยมันเดินกลับเองวะเนี่ยคุณดู มันปิงเหรอใช่ไหม เนี่ยทำไมมันเดินมันเหมือนแบบยึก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 วะเหมือนเดินกลับเองเลยอะ ยิงมันไปก่อน อุ้ย มันมันเอาผมแล้วมันรอผมแล้ว มันตายยากกว่าคนดู เฮ้ยไม่ตายอีกอะ เรียบร้อย เรียบร้อย เล็งหัวดิ โอ้โหมาเป็นแถวเลย คุณดู ซอมบี้มาเป็นแถวเลย ขอทีละตัว มันไม่ตายเว้ย ดูดิ ดูดิ ไม่สะทกสะท้านอะไรมันเลย เดี๋ยวรีบก็สุนกัน ฟึบ อ่า เอา หายหมดเลยลูกกระสุน ลูกกระสุนเราหมดแล้ว อะไรครับเนี่ย ผมเล่นโคตรเอ๋อเลยเกมนี้เล่นไม่เป็นด้วยไม่ใช่อะไรนะทุกคน เออ เรียบร้อย ลืมดูว่าตัวเองเลือดไม่มี เออ เรามาเกิดใหม่ครับทุกคน แต่เรายังมีไอ้นี่อยู่ ยังมีกล้องอินฟราเรดอยู่ แล้วก็ชุดเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่าของในตัวหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่เล่นเป็นนะครับผมก็ฝากมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมทุกคน มาเล่นกับผมได้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวเอ่อผมตอนนี้ผมหาคนเล่นด้วยอยู่นะครับผมก็ ทักมาหาผมได้นะทุกคน ก็ไปแล้วครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน ก็เริ่มเอ่อพูดติดขัดละไปแล้วครับผมทุกคน บ๊ายบายครับ อะไรวะเนี่ย มาพูดติดขัดตอนจะปิดคลิปเฉยเลย